โจนาธานเข็มดีใกล้ได้บทสรุปแล้วไปอยู่ไหนไทยลีกหรือกลับยุโรปขณะที่เมืองทองเปิดตัว2แข้งดังแย้มยังมีอีกด้าน บีจี จำเป็นปล่อยชัดชัยส่วนช้างศึกท็อปเอเชียไต้หวันชม ก่อนเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ Channel ต้องซุยมีเรื่องราวดีๆสำหรับคอฟุตบอลไทยอย่างพวกเรานะครับคุ้มครบจบในแพ็คเดียวรวมที่สุดแห่งความบันเทิงระดับพรีเมียมแพ็กเกจใหม่จาก 3BB Giga TV นะครับด้วยเน็ตบ้าน 3BB ความเร็ว1กิกะบิตที่มาพร้อมกับเน็ตมือถือจาก AIS ความเร็วเต็มสปีด10กิกพร้อมยกขบวนแห่งความบันเทิงไร้ขีดจำกัด จากบริการสตรีมมิ่งชั้นนำระดับโลกแล้วก็เชียร์ฟุตบอลไทยให้มันสุดใจกับรายการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ไทยลีกครบทุกแมตช์นะครับสมัครแพ็กเกจใหม่จาก 3BB Giga TV ได้ที่ www.3bb.co.th นะครับผมแนะนำแพ็กเกจนี้เลยนะครับ 3BB Giga TV Family Plus คุ้มยิ่งกว่าคุ้มดูฟุตบอลไทยลีกฟุตบอลทีมชาติไทยแบบจะเต็มไปสมัครและรับชมกันได้เลยครับ ในคลิปนี้นะครับไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยที่ต้องบอกว่าดุเด็ดเผ็ดมันมากในช่วงเลกที่2นะครับแต่ช่วงแรกเนี่ยไปย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าวันนี้มีทีมชาติไทยลงแข่งขันทั้ง2ชุดนะครับทั้งชุด U23 จะอุ่นเครื่องกับสปป.ลาวอีก1เกมหลังจากเกมแรกแพ้มาซึ่งจะแข่งขันเวลา 5:30 น.วันนี้มีถ่ายทอดสดผ่านทาง AIS Play นะครับอย่าลืมดูกันว่าทีมชาติไทย U23 ภายใต้การคุมทัพของโค้ชละอิสระศรีทโลเนี่ยจะมีรูปแบบที่ดีขึ้นและจะสามารถเก็บชัยชนะให้แฟนบอลได้หรือไม่นะครับรวมไปถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็มีแข่งขันเหมือนกันเป็นเกมอุ่นเครื่องนัดที่2ก่อนจะไปลุยชิงแชมป์อาเซียนนะครับด้วยการเจอกับทีมชาติไต้หวันซึ่งเกมนี้น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเป็นเกม Testimonial Match ให้กับพี่ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนะครับนี่คืออีกหนึ่งสุดยอดตำนานศูนย์หน้าของวงการฟุตบอลไทยพี่ลีซอร์จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงและจะได้ลง14นาทีนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนปรเมศอาจวิไลลงมาแทนหลังจากนั้นทีมชาติไทยเนี่ยจะมีการลองทีมแบบเต็มที่ในการเจอกับไต้หวันไปดูกันนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยนัดเจอไต้หวันเนี่ยจะมีการ rotation นักเตะให้โอกาสนักเตะที่ยังไม่ได้ลงสนามลงเล่นกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อเป็นการทดลองแล้วก็หาแท็กติกเพิ่มในการไปลุยชิงแชมป์อาเซียนก็จะได้เห็นนักเตะอย่างเจริญศักดิ์นักเตะอย่างปรเมศจักรพันธ์ไพสุวรรณพีรดลฉ่ำรัศมีวิรเทพป้อมพันธ์ลงแน่นอนนะครับขณะที่เฮดโค้ชไต้หวันเนี่ยออกมาชื่นชมว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งและก็มีนักเตะอย่างธีรศิลป์แดงดาและธีราทรบุญมาทันที่เป็น World Class ระดับเอเชียนะครับและเขาบอกว่าทีมชาติไทยเป็นทีมที่ดีและมองว่าเป็นทีมที่ถึงในระดับท็อป 12 ของเอเชียเลยทีเดียวเรียกได้ว่าก่อนเกมจะเจอกันโค้ชไต้หวันนี่อวยทีมชาติไทยยับอย่างแท้จริงดูกันว่า ผลงานของทีมชาติไทยในเกมเจอไต้หวันจะเป็นยังไงแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับย้ำอีกครั้งแข่งกันที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตเวลา 20:00 นถ่ายทอดสดผ่านทาง AIS Play ไปร่วมการส่งใจให้พี่รีซอร์ธีรเทพวิโนไทยนัดสุดท้ายของอาชีพนักฟุตบอลในนามทีมชาติไทยด้วยกันได้นะครับรวมไปถึงไปให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยกันเรียกได้ว่าวันนี้ดูบอลกันยาวๆดูทีมชาติไทยจบแล้วไปต่อบอลโลกในช่วงตี 2เป็นวันที่แฟนบอลชาวไทยนั้นจะมีความสุขในเรื่องของการดูฟุตบอลนะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของการซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อย หนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลชาวไทยจับตามองเป็นอย่างมากว่าเขาจะไปอยู่กับทีมไหนก็คือโจนาธานเข็มดีนะครับแนวรับทีมชาติไทยชุด U23 ปีอย่างที่ทราบตอนนี้เนี่ยโจนาธานเข็มดีเป็นนักเตะฟรีเอเย่นนะครับหลังจากแยกทางกับโอบิโอเดนเซ่และก่อนหน้านี้โจนาธานเข็มดีครับก็มีข่าวว่าจะกลับมาเล่นในไทยลีกมีทีมให้ความสนใจคือท่าเรือเมืองทองและก็ทรูแบงคอกนะครับแต่แน่นอนก็ยังไม่เกิดขึ้นในเรื่องของการเซ็นสัญญานะครับเพราะโจนาธานเข็มดียังอยู่ในช่วงเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาติไทย U23 ซึ่งเดี๋ยวโจนาธานเข็มดีจะมีการพูดคุยอย่างละเอียดในเรื่องของการย้ายทีมคือหลังจบแมตช์ที่เจอกับสปป.ลาวนัดที่2ในเกมอุ่นเครื่องนะครับแต่ล่าสุดเป็นรายงานจากทางสยามสปอร์ตแล้วก็มีเอเย่นออกมาบอกนะครับว่าโจนาธานเข็มดียังมีลุ้นที่จะได้เล่นในไทยลีกอยู่นะครับโดยทีมที่เป็นตัวเต็งเนี่ยเขามองว่าเป็นทรูแบงคอกนะเพราะว่าทรูแบงคอกก็เหมือนว่าให้ความสนใจโจนาธานเข็มดีและมีโอกาสที่จะเป็นไปได้เหมือนกันแต่โจนาธานเข็มดีอาจจะต้องลดเรื่องของเงินเดือนเพราะตอนแรกเนี่ยเอเย่นเสนอให้กับหลายๆทีมเนี่ย 500,000 บาทซึ่งมันเป็นมูลค่าที่แพงไปไม่รวมค่าเซ็นอีกนะครับทำให้หลายทีมไม่ไหวเพราะโจนาธานเข็มดีก็ยังคงเป็นวัยรุ่นอยู่อ่ะยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะก็ต้องลดมาอีกหน่อยคือถ้าเกิดค่าเหนื่อยระดับนี้ผมเชื่อว่าไม่มีทีมไหนในไทยลีกที่จะกล้าเซ็นหรอกแต่เขามองว่าตอนนี้เต็งหนึ่งคือทรูแบงคอกอันนี้ถามจากพี่ชุมานะพี่ชุก็เป็นรุ่นพี่ผมผู้สื่อข่าวที่สยามสปอร์ตแต่ถ้าเกิดดิวทีมในไทยไม่ลงตัวเนี่ยโจนาธานเข็มดีจะเดินทางกลับไปที่เดนมาร์กและจะมีการพูดคุยกับทีมจากยุโรปซึ่งมีรายงานนะครับว่าถ้าเกิดปิดดิวในไทยลีกไม่ได้โจนาธานเข็มดีจะกลับไปยุโรปและจะมี2ทีมดังจากลีกนอร์เวย์ให้ความสนใจซึ่งจะมีการพูดคุยกันต่อไปเมื่อไม่สามารถปิดดีลกับทีมไทยลีกได้อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดของโจนาธานเข็มดีที่มาฝากกันนะครับแต่ส่วนตัวน้องเนี่ยก็อยากจะมาเล่นที่ไทยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดไม่มีทีมไหนกล้าจะเซ็นสัญญาก็ต้องกลับไปยุโรปก็รอดูกันนะครับคุณผู้ชมคิดว่าทางเลือกของโจนาธานเข็มดีควรจะไปไหนปิดดีลกับทีมไทยลีกหรือค้าแข้งในยุโรปต่อลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้เดี๋ยวไปดูฟอร์มของโจนาธานเข็มดีกันว่าสำหรับเขา ใน U23 จะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ย แน่นอนนะครับเขาก็ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวหลัก แต่ก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวมีถ่ายทอดสดแล้วในเกมที่ทีมชาติไทย U23 เจอกับสปป.ลาวนะครับดูว่าฝีเท้าของโจนาธานเข็มดีเนี่ยจะพัฒนาขึ้นแค่ไหนรอติดตามแล้วกันแต่ผมมองว่าถ้าเกิดยังไม่ลดเรื่องของค่าเหนื่อยต้องการค่าเหนื่อยประมาณนี้ก็ค้าแข้งไทยลีกยากอาจจะต้องกลับไปที่ยุโรปนะครับก็ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะสำหรับโจนาธานเข็มดีกับวงการฟุตบอลไทยนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของโจนาธานที่มาอัปเดตกันจากนั้นขยับไปดูเรื่องราวของเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับล่าสุดก็อย่างที่บอกนะครับมีการเปิดตัว2นักเตะใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับคนแรกก็คือวิลเลนพ็อปก็กลับเข้าสู่ทีมอีกหนึ่งครั้งก็ถือว่าเป็นการเสริมที่น่าสนใจเพราะวิลเลนพ็อปเนี่ยปีที่แล้วโอ้โหเป็นเดอะแบกในแนวรุกของทัพกิเลนผยองจริงๆและในช่วงเลกแรกเนี่ยการขาดพ็อปไปเหมือนขาดใจนะครับไม่มีตัวทำเกมไม่มีตัวฝากความหวังไว้ได้เลยแล้วก็ทำให้ซาดอร์มีซาเยฟกับอานิเยียเนี่ยฟอร์ม drop แต่ผมเชื่อว่าพอพ็อปกลับมาเนี่ยเดี๋ยวมีซาเยฟกับอานิเยียเนี่ยจะกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งได้เหมือนเดิมเพราะพ็อปเนี่ยสามารถทำได้หลายๆอย่างและก็อีกหนึ่งคนที่น่าสนใจคือการนรินทร์ถาวรศักดิ์นะครับมิดฟิลด์ตัวรับวัย 25 ปีเมืองทองดึงมาจากการท่าเรือก็เป็นนักเตะที่เมืองทองมองมานานแล้วเพราะว่าการนรินทร์ถาวรศักดิ์เป็นนักเตะที่จ่ายบอลแม่นแล้วก็วิ่งตัดเกมได้ดีแล้วก็มี passion ในการเล่นฟุตบอลนะครับก็เข้ามาเติมเต็มในแดนกลางมาประสานงานกับวุฒิเทพป้อมพันธ์พิชาอุทาก็จะทำให้แดนกลางของเมืองทองปึกมากขึ้นขณะที่เมืองทองผมเชื่อว่ายังไม่หยุดการดึงนักเตะเข้ามาแค่นี้หลังจากได้ไป3คนแล้วเจริญศักดิ์การนรินทร์วิลเลียมพ็อปยังเหลืออีก ผมเชื่อว่าลุ้นได้ 1-2 คนโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้ายเดี๋ยวมีมาแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้แบ็กซ้ายเนี่ยเหลือแค่ดาวรุ่งอย่างโรนัลเพอร์แมนคนเดียวนะยังไงก็ต้องมีแบ็กซ้ายเข้ามาเสริมสู่ทีมอยู่ที่ว่าจะเป็นตัวไทยหรือตัวต่างชาติเท่านั้นอันนี้รอติดตามผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมี การออกมาเป็นข่าวลือหรือมีการเปิดเผยในเร็วๆนี้แล้วกันรอดูผมว่าน่าสนใจขณะที่ซาดอร์มีซาเยฟหลายคนสอบถามเข้ามาว่าตอนที่ไปแคมป์กิเลนวัลเล่เนี่ยทำไมไม่เห็นซาดอร์มีซาเยฟซาดอร์อยู่กับทีมนะครับเดี๋ยวจะกลับมาเข้าแคมป์ตามที่พี่นายบอกเลยก็รอดูนะครับเมืองทองในเลข2อย่างที่บอกว่าตัวรุกดูดีขึ้นมากๆแล้วนะตอนนี้นะครับมีวิลเลนพ็อปเจริญศักดิ์มีเอกนิตที่โหถ้าเล่นได้เหมือนตอนเล่นทีมชาติไทยเนี่ยมิติใหม่ของเมืองทองมาเยอะแน่ๆขณะที่ แนวรับลุ้นแบ็กซ้ายเพิ่มประตูเนี่ยน่าสนใจสมพรยศต้องจับตาดูอนาคตนะแต่พีรพงษ์เรือนนินยังอยู่ขณะที่พี่ตองกวินล่าสุดก็ไปแคมป์เก็บตัวที่กิเลนวัลเล่เหมือนกันก็น่าจะฟื้นฟูสภาพร่างกายได้ดีแต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าในช่วงไทยลีกเลกที่2ก็รอติดตามนะครับเรียกได้ว่าข่าวซื้อขายของเมืองทองในช่วงเลกที่2เนี่ยน่าติดตามแล้วก็มันจริงๆดูกันได้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ตลอดนะแล้วก็จากนั้นนะครับมาปิดท้ายกันที่ BG ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยล่าสุดก็เรียกได้ว่าปล่อยตัวฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูจอมหนึกของทีมออกไปอยู่กับ PT ประจวบนะแต่การปล่อยฉัตรชัยบุตรพรหมในครั้งนี้ ไม่ได้ปล่อยถาวรนะครับเป็นการปล่อยแบบยืมตัว ให้กับฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยไปหาเกมลงสนามเพราะฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ย BG ยังมองว่าเขายังคงเป็นมือหนึ่งกับทีมได้แต่ณตอนนี้ยังเบียดแย่งกับกิติพงษ์ภูแถวเชือกยากอยู่เพราะว่า BG เนี่ยปล่อยทางฝั่งฉัตรชัยบุตรพรหมใช่ไหมแต่เขาก็ประกาศต่อสัญญาฉัตรชัยบุตรพรหมออกไปอีก3ปีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดฉัตรชัยบุตรพรหมเรียกฟอร์มเก่งได้ลงเล่นกับพีทีประจวบแบบเต็มๆในปีหน้าก็จะกลับมาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งในทีม BG ได้แน่นอนนะครับฉัตรชัยจะยังคงอยู่กับ BG ต่อไปยาวๆแฟนบอลไม่ต้องห่วงนะครับก็เรียกได้ว่าไปแบบต้องไปอ่ะไปเพื่อหาโอกาสลงเล่นแล้วกัน ประจวบได้ตัวจาก BG ไปเยอะเหมือนกันนะสารัตปองสุวรรณคอลลาโดฉัตรชัยบุตรพรหมถือว่าปึกขึ้นแล้วกันสำหรับประจวบในช่วงเลกที่2นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกที่ผมมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนอกจากนี้ก็มีเชียงรายได้เนลสันโบนิยาชลบุรีปล่อยจักรพลแสงมาฮุงใช่ไหมเดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆแหละเรื่องของตลาดซื้อขายในฟุตบอลไทยลีกรอติดตามกันได้ยาวๆนะครับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับหวังว่าคุณผู้ชมจะเต็มอิ่มแล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันด้วยขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี 3BB Giga TV เนื้อหาเป็นไงบ้างติดตามคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ครับ Channel ต้องซุยมีเรื่องราวดีๆสำหรับคอฟุตบอลไทยอย่างพวกเรานะครับคุ้มครบจบในแพ็คเดียวรวมที่สุดแห่งความบันเทิงระดับพรีเมียมแพ็กเกจใหม่จาก 3BB Giga TV นะครับด้วยเน็ตบ้าน 3BB ความเร็ว1กิกะบิตที่มาพร้อมกับเน็ตมือถือจาก AIS ความเร็วเต็มสปีด10กิกพร้อมยกขบวนแห่งความบันเทิงไร้ขีดจำกัด จากบริการสตรีมมิ่งชั้นนำระดับโลกแล้วก็เชียร์ฟุตบอลไทยให้มันสุดใจกับรายการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยแล้วก็ไทยลีกครบทุกแมตช์นะครับสมัครแพ็กเกจใหม่จาก 3BB Giga TV ได้ที่ www.3bb.co.th นะครับผมแนะนำแพ็กเกจนี้เลยนะครับ 3BB Giga TV Family Plus คุ้มยิ่งกว่าคุ้มดูฟุตบอลไทยลีกฟุตบอลทีมชาติไทยแบบจะเต็มไปสมัครและรับชมกันได้เลยครับ